สวัสดีครับทุกท่าน ไปอยู่กันในเกมที่เป็นเกมคล้ายๆ Among Us <laughs> เหมือนกันเลยก็คือคนหนึ่งจะเป็นฆาตกรอีกคนหนึ่งชาวบ้านและก็มีนายอำเภอด้วยนะในเกมนี้ กฎก็ง่ายๆฮะเอาชีวิตรอดจากฆาตกรฮะทำภารกิจประมาณนี้ครับผมเราคือคนบริสุทธิ์ ผมคือคนบริสุทธิ์ ซึ่งอุ้ยเหี้ยเด้งเกมนี้เป็นเกมแรกของผมนะฮะอุ้ยเชี่ย ไอ้พวกมึงเป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ ผมต้องเดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ เดินเก็บเหรียญ ไม่ <laughs> มีภารกิจนะฮะเดินเก็บเหรียญฮะเฮ้ยมีเหรียญมีเหรียญ เหรียญนี้ก็สามารถเอาไปซื้อของได้ ทุกคนน่าจะรู้อุ้ย แปลว่าเหรียญน่ะจะเกิดใกล้ๆเรา มันทำให้ฆาตกรหาเราได้ เพราะถ้าฆาตกรหาเราเจอ ก็คือ เราก็จะตาย อุ้ย เสียง คุณทุกคนได้ยินไหม เสียงใกล้ๆมากเลยอ่ะ เฮ้ยเฮีย เฮีย กูโดนปาดคอคนแรกไอ้ยคน ที่สาม ไอ้เหี้ย โอ้ตัวแตกเลย มา เป็น นายอำเภอเอาดิกูเป็นนายอำเภอไอ้สัตว์ กูหาเลยฆาตกรคือใคร แล้วกูจะยิงหัวมัน เอ๊ะเอ๊ะมึงใช่ไหมมึงใช่ไหม ใช่ไหม กูยิงนะ เฮ้ย ทำไมผมยิงไม่ได้ ยิงอ๋อเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยกูแม่ง ไอ้เอ้ยกระจอกชิบหาย โอ้ยฆาตกรอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆอะ อะไรวะ ยิงไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยโอ้ อุตส่าห์เป็นนายอำเภอแล้วอ่ะ เสียใจว่ะ ไอ้นี่ก็นายอำเภออีกคน โอ้ย อุ้ย อุ้ยพามีดได้ด้วยเหรอ อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ กูหน้ากู ไอ้เอ้ย โอ้โหหน้ากูขึ้นโอ้ยอับอายอับอายมากกูอับอายมาก <laughs> กูโคตรอับอายเลยวะ ไอ้เหี้ยแม่ง กูโคตรอับอายเลยวะ มึงไม่ถือมีดใช่ไหม กูจะได้ไปอุ้ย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 เฮียชิบหายแล้ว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 กูวิ่งแล้วอุ้ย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 ไอ้เฮียแม่งไอ้สัตว์เฮ้ย แม่งเห็นกูไอ้เหี้ยแล้วขึ้นไปยังไงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมึงขึ้นไปยังไงสอนกูหน่อยดิ อึด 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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันขึ้นยังไงวะ อึดเออ เออ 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 กูรอดละ ถ้าเกิด กูรอด กูโดน ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควยเอ้ย แม่งปามีดใส่กู เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูจะรอดอยู่แล้วไอ้เหี้ยแม่งปามีดใส่กู โอ้ อะไรวะ ฮึดฮึด ฆาตกร มา อีได้เล่นได้เล่นกูหาตัวเลย ไอ้เหี้ย ได้เล่นได้เล่น อุ้ยอุ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะอยู่นี่เยอะว่ะ โอเค โอเคเก็บอุปกรณ์ โอเค เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยผมไม่รู้เลย ผมหนี ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง อยู่นี่สักที ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ฆ่ากันแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดมาอะไรขึ้นผมไม่รู้ผมฆ่าไปแล้ว ฆ่าไปหลายศพเลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเป็นนายอำเภอโอ้ยโอ้ยแม่งฆ่ากูเลยโอ้ย ไอ้เวรเอ้ย ไอ้เหี้ยกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเป็นนายอำเภอไอ้เวร กูโดนเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลย ไอ้เหี้ยอย่างเนียนเลยเมื่อกี้ก็ไม่คิดว่าเป็นนายอำเภอก็คิดว่ามันหนีเราเฉยๆที่ไหนได้แม่งชักปืนมาแม่งเล่นกูเลย บริสุทธิ์ โอเคโอเค อุ้ย ไอคนนี้น่าจะไว้ใจได้ เฮ้ยอันนี้ปีนได้เหรอ อ่ะ ผมจะล่อจากตรงนี้ไป please please อย่าฆ่าผมขอร้องเลยอย่าฆ่าผม please please โหลงทาง ขอกันแหละอย่าเจอฆาตกรเลย เฮ้ยเฮ้ยมึงใช่ไหมมึงแข็งกูไหม Victory <laughs> โอเค โอ้โหไอ้เหี้ยกูเดินตามหลังฆาตกรมาตลอดเลยเหรอไอ้สัตว์กูก็นึกว่าคนดีไอ้เหี้ยโอ้โห sense กูนี่แม่งตัวละครรองชัดๆ <laughs> ผมไม่น่า sense ผมแม่ง sense ผมแม่งโคตรกระจอกเลยวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเดินตามหลังฆาตกรมาตลอด <laughs> เกือบตายแล้วไง ดีนะรอดไม่ได้ ฮึบฮึบโอ้ย บริสุทธิ์อีกแล้วบริสุทธิ์ผุดผ่องหมดแล้วเนี่ย ฆาตกรเล่นได้แค่ตาเดียวเองอ่ะแต่อย่างน้อยเราก็ฆ่าไปแบบฆ่าล้างฆ่าผลาญมากเลยนะ เอาเฮ้ย เสียงใกล้ไปเปล่าเสียงใกล้ไปเปล่า เอ๊ะนายอำเภอสู้อยู่ เฮ้ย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 ไอ้นิดเดียวไอ้เหี้ยกูสาได้ปืนแล้วเว้ยเฮ้ย มาดูกันนะฮะว่าเขาจะรอดกันไหม โอ้โหนี่คนนี้เขาเล่นเก่งมากเลยนะดูการปามีด การฟันการอะไรแม่งสุดยอดผมบอกเลยโคตรเก่งเลยอะ โอ้โหฆาตกร จ้าเอ๋ฆาตกรบอกว่าจ้าเอ๋ อินดี้ก็หลบดีดี ฆาตกรกูเรียบร้อยโอ้โห ฆ่านายอำเภอได้คือทุกอย่างจบเลย เอ้ารู้เหรอ เฮ้ย เขาเรียกประสบการณ์ no hack map บอกเลย เอาว่ะ ไหนดูสิคนสุดท้าย โอ้โหมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งไปแล้ว หัวใจเต้นตึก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  อุ้ย เดินไปไกลเลยวะ เฮ้ยเพื่อน กลับห้องเดิมดิ กลับห้องเดิม ยังนะยังนะ ยังนะยังหาไม่เจอนะ หลบมุมโง่ๆแบบนี้ก็รอดเหรอ <laughs> ก็ยังไม่เห็นอยู่นะ หรือว่า <laughs> หรือว่ายังไง ลงแช่อ่างรอเลย วิเสียงเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยฆาตกรชนะ อุ้ย โหจริงๆฮะคนนี้ โอ้ย <laughs> นายอำเภอกูตายต่อหน้าเลยไปแย่งปืนไม่ทัน โอเคครับก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับเกมหนีฆาตกรนะฮะผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วย แล้วเจอกันว่าเกมหน้าจะเป็นอะไร กดซับด้วยนะ